นี่เห็นไหม ที่เล็งจากข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยตัวนี้นะเห็นไหม นี่นะตัวนี้แหละครับ เจอสาเหตุแล้วที่มันหลุด นี่แหละโอ้แล้วมาแล้วถูกช่างด้วย
นี่ยังไม่ตรงศูนย์
เห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่ตรงเนี่ยนี่ดูดิ นู่นมันไม่ตรงนะเขาใส่มาผิดไม่เอามือออกเลยเห็นดู เห็นไหมเนี่ยมองจากนู่นมาดิ เนี่ยมันเบี้ยวนี่เบี้ยวเยอะเห็นไหม
ขอลอง ใช่ อืม
เนี่ยมันไม่ตรงครับตัวนี้เห็นไหม
ต้องคลายอันนี้ตั้งเข้าไป
ไม่ใช่นี่ใครไม่ได้นี่อยู่ที่ตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยตัวถอดเสียบ เขาใส่มาผิดครับเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงหลุดโอ้
นี่นี่สาเหตุคือดานนี่แจ้ง
นั่นแหละถูกแล้วต้องถอดนั่นออกไหม
ถอดถอดอันนี้ออก
โอ้แล้วถอดไงวะทีนี้
ถอดแล้วต้องขาตั้งใหม่
เราก็ลืมดูเมื่อกี้เนี่ยมันเบี้ยวเห็นไหมเนี่ย เบี้ยวคนละฟันเลยโอ้ยช่างกับพอช่างแหละเราก็ลืมดูเมื่อกี้น่ะ มัวแต่พากันคุยอยู่ของรถ เออเนี่ยเนี่ยตรงกลางเห็นไหม
อืม
อันนี้ตรงอยู่นะอันนี้ตรงครับอันนี้ตรงข้างหลังตรงกันอันนี้แต่ตัวนี้ไม่ตรงตัวหน้าตัวหน้าเบี้ยวเห็นไหม
ใช่ แต่ตัวหน้า
เนี่ยเบี้ยวไปตั้งอย่างนี้วิ่งไปสั่นสะบัด
ใช่
น่าจะเป็นมานานแล้วเนี่ยคันนี้ โอ้